สวัสดีค่ะทุกคนพบกับเหมียวในช่องเหมียว Mindset and Money ค่ะ วันนี้นะคะเหมียวก็อยากจะนำข้อมูลดีๆ มาฝากทุกๆคนนะคะ เป็นข้อมูลใหม่สำหรับเหมียวนะคะ แล้วก็สำหรับใครหลายๆคนด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นข้อมูลปัจจุบันของอีกหลายๆคนเหมือนกันนะคะ ที่เคยรู้มาแล้วเนาะก็คือวิธีการเทรดเหรียญ Cryptiocurrency นั่นเองนะคะ บางคนอาจจะไม่รู้นะว่าเหรียญ Cryptiocurrency เนี่ยมันคืออะไรอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าใครทราบแล้ว หรือว่าได้ไปเทรดกันบ้างแล้วก็สามารถนำข้อมูลมาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะคะ ค่ะแล้วทีนี้นะคะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่รู้เนาะว่าเหรียญ Cryptiocurrency เนี่ยมันคืออะไรนะคะ มันก็คือเหรียญดิจิตอลนั่นเองค่ะทุกคนในนามหลายๆคนที่อาจจะเคยได้ยินก็คือพวก Bitcoin Ethereum Cardano อะไรอย่างนี้นะคะ เหรียญด็อกอะไรอย่างเงี้ยหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาบ้าง อาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตามาบ้างแล้วอะไรอย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะมันก็คือเหรียญ Cryptiocurrency นั่นเองนะคะ แล้วเดี๋ยววันนี้นะคะเหมียวก็จะพาทุกคนนะคะ ไปดูวิธีการสมัครการเทรดเหรียญพวกนี้นะคะ เป็นการสมัครฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครออนไลน์ได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะเหมียวอยากจะให้ทุกคนนะคะ เปิดใจให้กว้าง เปิดแนวความคิดของตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะมาเรียนรู้เหรียญพวกนี้กันนะคะ เพราะว่าเหมียวเคยได้พลาดโอกาสนี้มานะคะ พลาดโอกาสอย่างใหญ่หลวงในในการเทรดเหรียญพวกนี้มานะคะ ก็ไม่อยากจะให้ทุกคนพลาดนะ เพราะว่าเหมียวก็เคยเจ็บตัวมาจาก Forex เนาะ Forex มันทำให้เหมียวเจ็บตัวแล้วก็ขาดทุนทำให้เหมียวปิดกั้นตัวเองที่จะไม่เรียนรู้พวกเหรียญสกุลเงินต่างๆอีกเลยนะคะ มาเรียนรู้แค่หุ้นอย่างเดียวอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ยุคนี้มันไม่ได้แล้วค่ะทุกคนในเมื่อเราอยู่ในตลาดหุ้นแล้ว เราก็ต้องเรียนรู้ให้มันมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่ว่าจะหยุดหรือย่ำอยู่กับที่เดิมนะคะเหมียวก็เลยอยากจะนำข้อมูลนี้มาแชร์ให้กับทุกคนได้ทราบว่าอยากจะให้ทุกคนอ่ะเปิดโอกาสให้กับตัวเองที่จะเรียนรู้เพื่อหาแหล่งเงินทุนใหม่ๆนะคะ เพราะว่าในอนาคตเราก็ไม่รู้เนาะว่าเหรียญพวกนี้มันจะมีอิทธิพลกับเรามากแค่ไหน อาจจะปีหน้าหรือว่าปีต่อไปเราอาจจะมีเหรียญสกุลเงินบาทดิจิตอลเทรดกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนใครจะไปรู้เนาะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยเขาก็ได้มีสกุลเงินเหรียญต่างๆเขาออกมาเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้นะคะเหมียวอยากจะบอกทุกคนว่าเหมียวพลาดโอกาสยังไงก็คือตัวบิตคอยอ่ะใครๆก็เคยได้ยินเนาะว่าบิตคอยเนี่ยเป็นเหรียญอันดับหนึ่งของ Cryptiocurrency นะคะ ที่อยู่กับเรามานานเกือบสิบปีแล้วอ่ะทุกคนตอนนี้ปีหกสี่อ่ะเขาเริ่มต้นมาประมาณปีห้าสองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะคะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้ปีหกสี่แล้วอ่ะ แล้วราคาเหรียญบิตคอยอ่ะมันขึ้นมาแตะที่ระดับสองล้านบาทอ่ะทุกคน เฮ้ย แล้วเหมียวไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่รู้อ่ะ ใช่ไหมคะ บางคนอาจจะเป็นเหมือนเหมียวก็ได้นะ ที่แบบเฮ้ยเราไปอยู่ไหนมาว่าโลทำไมเราไม่ทราบเลยอะไรเงี้ย คุยกับเพื่อนไม่รู้เรื่องเลย อะไรบิตคอยคืออะไร ethereum คืออะไร เหรียญคริปโตคืออะไรอะไรเงี้ย เฮ้ย มันไม่ได้แล้วอ่ะ คือเหมียวอยากจะให้ทุกคนอ่ะเปิดใจว่าอย่าไปมองมันว่ามันเป็นการพนันหรือว่าเป็นธุรกิจสีเทาเป็นการฟอกเงินอะไรเงี้ย คือลบคำครหานั้นออกไปเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้ประเทศเราอ่ะได้เปิดกว้างขึ้นมาแล้วนะคะ และเปิดโอกาสให้กับ วัยรุ่นคนรุ่นใหม่วัยทำงานอะไรอย่างเงี้ยได้เข้ามาศึกษาพวกนี้แล้วนะคะโดยเฉพาะบริษัท Bitkub นะคะคือ Bitkub เนี่ยเขาเป็นอันดับหนึ่งของไทยเลยนะคะในการเทรดพวกเหรียญสกุลเงินนะคะทุกคนซึ่งเหมียวก็ได้ไปสมัครที่นี่มาเหมือนกันแล้วเหมียวก็อยากจะบอกเหตุผลที่เหมียวไปสมัครที่นี่มาเพราะว่า Bitkub อ่ะเขาได้รับการรับรองแล้วก็ดูแลจากกลต.นะคะก็คือได้รับการดูแลภายใต้ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอ่ะคือมั่นใจได้เลยนะคะว่าเราซื้อขายแบบโปร่งใสแบบถูกกฎหมายได้แล้วค่ะทุกคนเนี่ยแหละค่ะเหมียวไปอยู่ที่ไหนมาทำไมไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือเสียดายมากๆเลยแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าเหรียญบิตคอยอ่ะมันได้มาแตะที่ระดับสองล้านแล้วอ่ะเราพลาดมากๆเลยนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะต่างประเทศอ่ะเขาก็สามารถที่จะนำเหรียญพวกเนี้ยเหรียญคริปโตเนี่ย ไปซื้อบ้านซื้อคอนโดซื้อรถได้แล้วอ่ะแล้วตอนนี้นะคะที่ประเทศเรานะคะก็จะมีอสังหาหลายๆบริษัทนะคะดังๆค่ะเขาได้เข้ามาศึกษาพวกเหรียญพวกนี้แล้วนะคะว่าเอ้ยจะให้ลูกค้าสามารถใช้เหรียญพวกเนี้ยซื้อบ้านซื้อคอนโดได้ในแบบไหนบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็มีธนาคารต่างๆเขาก็ได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้พวกนี้แล้วนะทุกคนถ้าเราไม่เรียนรู้ในวันนี้นะคะอนาคตข้างหน้าปีสองปีข้างหน้าเนี่ยเราจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะคะทุกคนแล้วมันจะเป็นการปิดกั้นโอกาสของเรามากๆนะคะในการลงทุนกระจายความเสี่ยงต่างๆนะคะค่ะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเปิดโอกาสให้กับตัวเองนะคะทุกคนเรียนรู้กันไปเรื่อยๆค่ะบางคนอาจจะเรียนรู้วันนี้แต่ยังไม่ได้ลงทุนก็ไม่ไม่เป็นไรนี่แต่เรารู้แล้วว่าเฮ้ยวิธีการทำงานของเหรียญมันเป็นยังไงวิธีการเทรดเหรียญ Cryptiocurrency เนี่ยมันเป็นยังไงมันมีเหรียญแบบไหนบ้างมีเหรียญเข้าใหม่แบบไหนบ้างราคามันไปถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่แบบตกข่าวไงเพราะว่าเราอยู่ในวงการหุ้นเราก็ต้องรู้ด้วยนะคะไม่ใช่ว่ารู้แค่หุ้นไทยอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องรู้วิธีการลงทุนวิธีการทำเงินต่างๆของเราด้วยนะก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสมัครการเทรดของแอป bitkub กันนะคะก็อยากจะให้ทุกคนนะคะเตรียมข้อมูลดังนี้นะคะหนึ่งก็คืออีเมลนะคะจะเป็น Hotmail หรือว่า Gmail ก็ได้นะคะเพื่อที่จะเป็นการยืนยันตัวตนเพื่อที่จะเป็นการ confirm ในการถอนเงินนั่นเองค่ะสองก็คือบัตรประชาชนตัวจริงนะคะเน้นย้ำว่าคือตัวจริงนะคะทุกคนเพราะว่าในแอปค่ะเขาจะให้เราถ่ายรูปด้านหน้าบัตรกับด้านหลังบัตรนะคะแล้วก็สามนะคะจะเป็นสำเนาทะเบียนบ้านหรือว่าเอกสารสำเนาต่างๆที่ราชการออกให้ได้นะคะสามารถขีดคอมได้นะคะจากนั้นนะคะเราก็เตรียมหน้าสวยๆหล่อๆของเราไว้นะคะเพื่อที่จะถ่ายเซลฟี่ยืนยันตัวตนอีกครั้งหนึ่งค่ะแต่เหนือสิ่งอื่นใดนะคะเหมียวก็อยากจะให้ทุกคนนะคะคลิกลิงก์ด้านล่างที่เหมียวทิ้งไว้ให้ทุกคนนะคะจะได้ลิงก์ไปถูกแอปนะคะบางคนไปดาวน์โหลดแอปมาอาจจะแบบเป็นชื่อแอปใกล้เคียงกันอาจจะผิดแอปอะไรเงี้ยผิดพลาดได้นะคะค่ะก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการสมัครออนไลน์ผ่านมือถือง่ายๆกันนะคะทุกคน
ค่ะสำหรับใครนะคะที่
คลิกตรงคอมเมนต์ด้านล่างมาแล้วนะคะ จะมาลิงก์ที่แอปนะคะ เขาก็จะให้ดาวน์โหลดแอปนะคะ แอปนี้นะคะก็จะชื่อว่า Bitkub ตามหน้าจอโทรศัพท์ของเหมียวแบบนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ ทุกคนก็คลิกเข้าไปครั้งหนึ่งค่ะ ระบบเขาก็จะมีหน้าแรกให้เหมือนกับทุกๆแอปนะคะ ทีนี้เราก็มากดคำว่าเข้าสู่ระบบนะคะ เราก็มาคลิกคำว่าต้องการเปิดบัญชีหนึ่งครั้งนะคะ จากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราใส่อีเมล address นะคะเมื่อเราใส่อีเมลเราเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาตั้งรหัสผ่านนะคะ เขาก็จะขึ้นมาให้ว่าให้เราตั้งรหัสผ่านเนี่ยอย่างน้อย แปด ตัวขึ้นไปนะคะ ช่องแรกนะคะก็จะเป็นการตั้งรหัสผ่านครั้งแรกนะคะ แล้วก็ต่อมาช่องที่สองจะเป็นการ confirm ว่าเราตั้งรหัสผ่านถูกต้องไหมนะคะ จากนั้นเราก็มาคลิกคำว่าสมัครสมาชิกค่ะ ข้อมูลเขาก็จะขึ้นมาเป็นข้อตกลงและเงื่อนไขนะคะ เราก็อ่านให้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนนะคะ ว่ามีอะไรยังไงกันบ้างนะคะ จากนั้นถ้าหากว่าเราอ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วทำความเข้าใจแล้ว เรายอมรับนะคะ เราก็กดช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ แล้วก็คลิกคำว่าสมัคร Bitkub นะคะ ระบบเขาก็จะยืนยันทางอีเมลนะคะ จากนั้นนะคะทุกคนก็ไปเปิดที่อีเมลของตัวเองนะคะ ก็จะเจออีเมลแบบนี้ขึ้นมานะคะ ก็คลิกเข้าไปครั้งหนึ่งค่ะ เขาก็จะขึ้นมาบอกเราว่ายืนยันอีเมลของคุณนะคะ เราก็คลิกตรงช่องสีเขียวตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยืนยันอีเมลไปครั้งหนึ่งค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ระบบเขาก็จะแจ้งเตือนเรานะคะว่าเรา confirm เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เรายืนยันอีเมลเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็กดตกลงค่ะ ทีนี้เราก็มาคลิกเข้าระบบได้เลยนะคะ ก็เป็นการสมัครผ่านเบื้องต้นนะคะ เราก็ใส่อีเมลที่เราได้กรอกไปครั้งแรกก่อนหน้านั้นนะคะ จากนั้นนะคะในมือถือของเรานะคะ เขาก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราตั้ง PIN code นะคะ แล้วเขาก็ถามว่าเราจะใช้ฟังก์ชันตัวสแกนนิ้วไหมอะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าใครใช้ก็สแกนได้เลย ถ้าใครไม่ได้ใช้ก็กดข้ามได้นะคะ ในที่นี้เหมียวก็จะกดข้ามไปก่อนนะคะ นี่แหละค่ะทุกคนก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะคะ ในการสมัครผ่านอีเมลได้ง่ายๆนะคะ ผ่านมือถือของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นข้อมูลเขาก็จะขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ยืนยันตัวตนบัญชีของท่านจะต้องผ่านการยืนยันตัวตนเพื่อทำธุรกรรมบนแอป Bitkub ท่านสามารถยืนยันตัวตนได้ที่นี่นะคะ เราก็กดคำว่า verify now นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ข้อมูลเขาก็จะถามว่าเราเป็นคนชาติไหนนะคะ เราก็กดได้เลยนะคะ ว่าเราเป็นคนประเทศอะไรนะคะ เราก็จะมีข้อมูลเป็นการยืนยันว่าเราไม่ใช่พลเมืองของอเมริกานะคะ ส่วนใหญ่ถ้าทำธุรกรรมผ่านทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าออนไลน์เนี่ย ส่วนใหญ่เราจะต้องมากรอกแบบนี้นะคะ เราก็ต้องอ่านข้อมูลให้ละเอียดชัดเจนนะคะ ทุกคน แล้วเราก็คลิกคำว่ายืนยันว่าสถานะของท่านไม่ตรงกับส่วนใดส่วนหนึ่ง หรือทั้งหมดของข้อมูลด้านบนนะคะ ถ้ายืนยันเราก็กดถูกต้องนะคะ จากนั้นก็กดบันทึกไว้นะคะ คลิกคำว่าถัดไปค่ะ
ช่องนี้นะคะเขาก็จะให้เรากรอกเนาะว่าชื่อภาษาอังกฤษ นามสกุลภาษาอังกฤษ ชื่อภาษาไทย นามสกุลภาษาไทย วันเดือนปีเกิด แล้วก็เพศสถานะ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะคะ แล้วก็เลขเลเซอร์หลังบัตรประจำตัวประชาชนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็กรอกเบอร์โทรศัพท์เข้าไปนะคะ หลังจากทุกคนใส่รหัสเบอร์โทรเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเขาก็ จะส่งเลข โอ ที พี ไปให้ทางมือถือของเรานะคะ เราก็นำเลข โอ ที พี ค่ะ มากรอกลงในช่องนี้นะคะ แล้วกดบันทึก แล้วก็กดถัดไป ขั้นตอนต่อไปนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกที่อยู่ปัจจุบัน แล้วก็ที่อยู่ที่ติดต่อได้นะคะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลประมาณนี้ ระบบเขาก็จะให้กดถัดไปอีกเหมือนเดิมนะคะเขาก็จะให้เรานะคะ อัปโหลดไฟล์ที่เป็นสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาเอกสารต่างๆที่ทางราชการออกให้อะค่ะ ที่ไม่ใช่สำเนาบัตรประชาชนนะคะ เราสามารถที่จะอัปโหลดเข้าไปได้นะคะ จะเป็นไฟล์ภาพก็ได้นะคะ จากนั้นคลิกต่อไปเขาก็จะให้เราถ่ายรูปด้านหน้าบัตรประชาชน แล้วก็ด้านหลังบัตรประชาชนนะคะ เสร็จเรียบร้อยตรงขั้นตอนนี้นะคะ เราก็เตรียมถ่ายรูปเซลฟี่ไว้ได้เลยนะคะ พอถ่ายรูปเซลฟี่เสร็จค่ะจากนั้นนะคะ ระบบเขาก็จะขึ้นมาบอกเราว่าให้เรารอข้อมูลยืนยันตัวตนอีกประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันทำการนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมีลูกค้าเข้าไปใช้บริการของ Bitkub กันเยอะมากๆค่ะ
ค่ะหลังจากใครนะคะที่ยืนยันตัวตนผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาคลิกที่แอป Bitkub ตรงนี้ได้เลยค่ะ คลิกไปครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็คลิกคำว่าเข้าระบบค่ะ เข้าระบบแล้วนะคะ เขาก็จะให้เรากรอกอีเมล แล้วก็รหัสผ่านที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะ แล้วจากนั้นเราก็คลิกเข้าระบบได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าระบบนะคะ เมียวอยากจะให้ทุกคนนะคะ ไปดาวน์โหลดแอปอีกตัวหนึ่งมานะคะ เพื่อที่เป็นการยืนยันตัวตนอีกขั้นที่สองนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการเข้าระบบเรานะคะ ทุกคนนี่ค่ะ เขาก็จะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ เราก็จำรหัสตัวนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะไปกรอกใส่ในหน้าแอปที่เขาถามหานะคะ ก็กดยืนยันได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็มาใส่ตัวเลขพินหกหลักนะคะ ที่เราได้ตั้งเอาไว้เนาะ ถึงขั้นตอนนี้นะคะ ถ้าหากว่าใครใช้ตัว Touch ไอ ดี นะคะ ก็สามารถใช้นิ้วสแกนได้หรือกดข้ามก็ได้นะคะ แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะ เรียบร้อยค่ะ ระบบเขาก็ขึ้นข้อความมาให้เรา Success Function ความปลอดภัยสำเร็จนะคะ แล้วเราก็กดถัดไปได้เลยค่ะ นี่แหละค่ะทุกคนก็จะมาเจอหน้าตาของ Bitkub นะคะ ที่เราสามารถเข้ามาเทรดเหรียญ Cryptiocurrency กันได้เลยนะคะ มีหลากหลายเหรียญให้เราเลือกกันมากมายเลยนะคะ ตามคลิปข้างต้นที่เหมียวได้ขึ้นให้ทุกคนดูเป็นตัวอย่างนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนเหมียวก็คิดว่าหลายๆคนนะคะ ดูวิธีการสมัครแล้วดาวน์โหลดแอปมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเตรียมข้อมูลไว้แล้ว ก็แบบคันไม้คันมืออยากจะเทรดกันบ้างแล้วนะคะ แต่อดใจรอนิดนึงค่ะทุกคน คือการยืนยันตัวตนการ confirm อนุมัติเนี่ยมันอยู่ภายใต้ของ Bitkub เขานะคะ ก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันนะคะ แต่ถ้าถามของเหมียวเนี่ยเหมียวประมาณไม่เกิน สาม วันนะคะ เขาก็มีเจ้าหน้าที่โทรมา confirm เรานะคะ ว่าใช่เราไหมให้ยืนยันตัวตนอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็ประมาณไม่เกิน ห้า นาทีค่ะ ใน status ของแอปเราเขาก็จะขึ้นว่ายืนยันตัวตนเรียบร้อยนะคะ เราก็จะสามารถฝากเงินแล้วก็ซื้อขายได้ทันทีเลยนะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะเหมียวจะนำเทคนิควิธีการนะคะ ฝากเงิน การซื้อขาย การดูว่าเฮ้ยช่วงเวลาไหนเราควรเข้าไปเก็งกำไรอะไรเงี้ยมาฝากทุกๆคนนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ